<laughs> จะทำยังไงดี คืนนี้พวกเราจะนอนที่ไหนอะ
ไม่ต้องห่วงนะสาวๆฉันมีทางออกให้พวกเธอแล้ว มาเถอะรีบขึ้นรถมากับฉัน ฉันจะพาพวกเธอไปหาที่อยู่ใหม่เอง มาเร็วสาวๆขึ้นรถมาเลย
นายแน่ใจนะ ว่าที่ใหม่จะดีกว่าตรงนี้
แน่ใจดิเกาะแน่นๆนะครับ ลุยโลด ถึงแล้ว และนี่ก็คือบ้านหลังใหม่ของพวกเรา
ฉันรู้สึกมีความสุขแล้วก็ตื้นตันใจมากๆเลย
ฉันว่าบ้านหลังนี้มันแปลกๆนะ
ฉัน ดูยังไง ก็รู้สึกไม่ปลอดภัยเลย
เอาเถอะนะอย่างน้อยก็มีที่ซุกหัวนอน เอาล่ะสาวๆเดี๋ยวฉันจะ ส่องดูก่อนนะ ว่าข้างในมีอะไรหรือเปล่า ดูจากข้างในแล้วก็ปลอดภัย พระเจ้า บ้านหลังนี้มัน มี
อะไรมีอะไร
ไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลย เธอลองมองดีๆดิ
ฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วบ้านหลังนี้มี
ผี เฮ้ย พวกคุณเป็นใครอะมาทำอะไรที่บ้านหลังนี้ ออกไปเลยนะบ้านหลังนี้ฉันเจอ
หยุดเดี๋ยวนี้นะอย่าทำอะไรเพื่อนของฉัน
ไม่น่าเลย ถ้าพวกเรามาดับไฟได้เร็วกว่านี้ พวกเธอก็คงไม่ต้องออกไปหาบ้านหลังใหม่ เพราะเราจะต้องล้างแค้น ไอ้พวกที่มันมาทำร้าย แล้ว
นั่นดิ
เราจะรู้ได้ไงว่าใครมาทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยเห็นยังไง นั่นเหมือนคนที่อยู่ในภาพเลย
เฮ้ยฉันรู้สึกควบคุมตัวเองไม่ได้
พวกเราโดนมันเล่นงานแล้วโอ้ไม่นะอย่าทำร้ายฉันเพื่อน
ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย